สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ค่ำคืนวันอังคารกลับมากับถ้วยยุโรปนะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทนะครับ ก็ยังต้องไล่เก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนะบางทีมใหญ่มีพลาดบ้าง อ่ะ มาดูวันนี้ผมเชื่อว่ามันจะมีทีมไหนเป็นเหยื่อของทีมใหญ่ นะครับในการลงเล่นแล้วกัน เพราะรอบอีลิทนี่มันจะบางบางเกมเนี่ยมันจะเป็นคู่ที่เรียกว่าเกรดของทีมเนี่ยมันห่างกันพอสมควรนะครับ จริงๆจริงๆมีแมนซิตี้เจอกับเฟเยนูร์ดด้วยนะ แอบมองว่าซิตี้จะกลับมาในเกมนี้นะ หลังจากไม่ชนะมา ห้า เกมรวดนะครับ ล่าสุดนี่โดนสเปอร์อัดไป สี่ศูนย์ แต่ว่าขอไปเลือก สอง คู่ที่ที่มีความรู้สึกว่า ทีมใหญ่หรือว่าเจ้าบ้านแล้วเป็นเจ้าบ้านซะด้วยนะครับ ก็ควรจะแบเบอร์เหมือนกันคือบาร์เซโลนาเจอกับแบรสนะครับในลีกเอิงเนาะแล้วก็อีกทีมหนึ่งผมเลือกเลเวอร์คูเซ่นที่เจอกับซาวบวกแล้วกันนะฮะทุกท่านที่ติดตามกันอยู่กับทีมงานบอลวันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับ ช่องผมเองกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับรวมถึงช่องบอลวันนี้นะครับแล้วก็กลุ่มทีมงานครอบครัวบอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับแอดไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะครับที่ไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ เพราะนั้นข้ามแมนซิตี้กับเฟเยนูร์ดไป ผมเริ่มที่บาร์ซ่านะครับเจอกับแบรสบาร์ซ่าทำแบบนี้อีกแล้วครับคือ สักเกมนัดที่สองนะผมจำไม่ผิดของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยบาร์ซ่าไป rotation แล้วก็ดันไปสะดุดในเกมลาลิก้าครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอมาเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ชนะแบบขาดลอยนะครับบาร์ซ่าเองเล่นไปสี่เกมเนี่ยมีสะดุดแพ้โมนาโกนะที่เหลือเนี่ยกลับมาชนะยังบอยชนะบาเยิร์นชนะ อ่าสเวด้านะครับอ่าสเวด้าสเวด้ามา ห้าสอง นะ ส่วนแบรดเองเนี่ยผลงานมาดีนะครับเพราะว่าเจอไม่หนักนะก่อนหน้านี้นะครับชนะซาวบวกอย่างเงี้ยครับชนะสปาร์ตาปรากอย่างเงี้ยครับแต่เกมนี้จะเจอของหนักจริงส่วนบาร์ซ่าอย่างที่บอกไปครับเกมในลาลิก้าสเปนไปสะดุดเสมอเซตาบิโก้ สองสอง ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในเกมลีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นจะวางแบบจัดเต็มนะครับตรงกลางจะมีทางด้านของมาร์คกาซาโดจับคู่กับเปดี้นะครับตัวลุกหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้เยอะเลยก็คือดานิเอลโอโม มีเฟมินอีกคนนึงเฟมินโลเปสแล้วก็ลาฟินยาจะเป็นสามประสานอยู่ด้านหลังโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับตรงนี้ดูอันตรายแล้วก็น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับแบรดชุดนี้วางทางด้านของลูเมนกันเดลกาสติโยนะครับลูโดวิกอาซอเก้แล้วก็อับเดลลาซีมาเป็นสามประสานเกมรุกนะครับซึ่งก็มีความรวดเร็วเฉียบคมแหละนะครับขณะที่ตรงกลางวางทางด้านของ แอดมินสันนะครับแล้วก็อุโกมาเยติกับทางด้านของมาดิกามาร่านะครับคุมเกมแต่ว่าภาพรวมแล้วชื่อชั้นกับคุณภาพต้องบอกว่าห่างอยู่พอสมควรครับลุ้นสกอร์ที่สองสกอร์ที่สามของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาดีกว่าครับยังไงเนี่ยมาแน่นะครับในการเก็บสามคะแนนในเกมนี้นะครับประตูที่สองประตูที่สามของบาร์ซ่าก็ควรจะมาด้วยครับเพราะคุณภาพเหนือกว่าจริงๆครับขณะที่อีกหนึ่งคู่ที่ก็มองว่าคุณภาพกลับมาแน่ๆก็คือทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจะเจอกับทางด้านของอ่า เอฟ ซี ซาบวกซาบวกมาฤดูกาลเนี้ย ไม่แข็งเท่าก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของซาบวกขณะที่เลเวอร์เองเนี่ยนัดที่แล้วเพิ่งแพ้ทางด้านของลิเวอร์พูลมาด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเน้นเต็มที่ได้เล่นในบ้านด้วยเน้นสำหรับสามคะแนนแน่นอนเพราะฉะนั้นลุ้นสกอร์ที่สองของเลเวอร์ก็ควรจะมีเพราะเลเวอร์อ่ายังไงก็ดูดีกว่าแล้วก็คุณภาพผู้เล่นชัดเจนกว่านะครับตัวหลักๆก็จะลงแน่นอนฟอร์เรนเวียตนะครับอ่าพาทริกชิกลงยิงแล้วในเกมลีกนะครับล่าสุดกดไปสองนะครับแล้วก็อาจจะเป็นโยนัสฮอฟมันนะครับที่ลงมาปล่อยบอลนะครับโดยตรงกลางคู่กลางนี้ไม่เปลี่ยนแน่ครับจะเป็นกรานิตชาก้ากับโรเบิร์ตอันดิตหรือว่าถ้าจะมีเปลี่ยนจะเป็นอเล็กกาเซียที่สลับลงมาริมเส้นเนี่ย ทางขวาอาจจะสลับเป็นนาธานเทล่าลงมาเล่นแทนเชลมี่ฟิมปงบ้างนะครับส่วนทางซ้ายไม่เปลี่ยนเป็นอเล็กซ์กิมาโดซึ่งดูดีเลยทีเดียวสบุกชุดนี้มีดอกเกเอ่อดอกเกเลสเนเน่นะครับคาริมโกนาเต้และก็ออสการ์กรูครับเป็นสามประสานผมว่าออสการ์กรูดูดีนะแต่ก็ยังยังยังเรียกว่าองค์ประกอบโดยรวมมันไม่เท่าไหร่นะครับแนวรับวางทางด้านของอ่าคามิลปิออนคอสกี้กับแซมสันไบดูนะครับซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้เหนียวแน่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเกมนี้อย่างที่บอกแล้วครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ้าถิ่นดูดีกว่าจริงๆครับสำหรับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับสามคะแนนชัยชนะอยู่ที่เจ้าบ้านแน่นอนฮะลุ้นสกอร์ที่สองซึ่งก็ดูไม่น่ายากสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้ฝากไว้สองคู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ